ตอนนี้เนี่ยมีข่าวนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับและเกินครึ่งนะครับเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเด็กมัธยมครับซึ่งเป็นข่าวที่น่าตกใจมากๆเลยทีเดียวนะครับในฐานะที่หมอเนี่ยมีประสบการณ์ในการที่ตรวจคนไข้ที่เป็น เอช ไอ วี นะครับหมอก็จะมาแชร์ข้อมูลให้ฟังนะครับว่าแต่ละคนที่เขาติด เอช ไอ วี เขาติดได้จากทางไหนบ้างนะเพื่อที่จะได้เป็นประสบการณ์ให้น้องๆโดยเฉพาะเด็กๆมัธยมเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ระวังไว้นะครับไม่ให้เราเนี่ยได้รับเชื้อนะครับส่วนใหญ่คนที่ได้รับเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยที่เขามาตรวจนะครับและเขาทราบว่าติดเชื้อเนี่ยไม่มีใครเลยครับที่คิดว่าเขาเนี่ยจะติดเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยได้มาโดยที่ไม่รู้ตัวนะเช่นที่เจอบ่อยสุดแบบที่หนึ่งนะคือแบบ one night stand ก็คือไปมีเพศสัมพันธ์กับใครที่ไม่รู้จักหรือคนที่เราไม่ได้คุ้นเคยครับที่ไม่ใช่แฟนส่วนใหญ่คนที่ไม่รู้จักเขาจะบอกว่าไม่ต้องใช้ถุงยางอนามัยก็ได้แค่ครั้งเดียวหรือบอกว่าเขาปลอดภัยอันนี้หมอต้องบอกเลยนะครับว่าจากการที่หมอตรวจคนไข้มาหลายคนที่เขาเป็น เอช ไอ วี อ่ะแล้วเขามาตรวจรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับหมอครับหลายคนเลยนะหมอถามประวัติไปเขาไม่ใช้นะครับถุงยางอนามัยถึงเขาจะรู้ตัวอยู่แล้วนะว่าเขามีเชื้อ เอช ไอ วี แต่เขาก็ยังเลือกที่จะไม่ใช้และบอกให้คู่นอนเนี่ยไม่ใช้ด้วยนะครับด้วยเหตุผลส่วนตัวซึ่งหมอไม่สามารถถามได้เนาะหมอก็แนะนำไปแล้วแหละว่าทุกครั้งเนี่ยควรจะต้องใช้ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันคนอื่นไม่ให้ได้รับเชื้อ เอช ไอ วี และเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยคือคนที่มีเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยถ้าเกิดไม่ใช้ถุงยางอนามัยแล้วไปได้รับเชื้อจากคนอื่นเพิ่มครับมีโอกาสนะที่สายพันธุ์เนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ทำให้เกิดการเชื้อดื้อยาทำให้รักษายากเนี่ยตามมาได้ดังนั้นเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะต้องระวังนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปมีเพศสัมพันธ์กับใครและเขาบอกว่าไม่ต้องใช้ถุงยางอนามัยอันนี้ให้ระวังไว้นะว่าจริงๆอาจจะมีเหตุผลบางอย่างนะครับที่ซ่อนเร้นอยู่นะเราจะต้องรักตัวเองนะต้องยืนยันนะว่าเราจะต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันตัวเรานะอนาคตเราเรายังอีกไกลนะครับแบบที่สองนะครับในกลุ่มของผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับเป็นแบบคนที่มีแฟนรักแฟนคนเดียวอยู่กับแฟนมาหลายปีนะครับแต่เพิ่งมารู้ว่าแฟนเนี่ยเจ้าชู้แล้วก็ไปมีคนอื่นพอหลังจากที่เพิ่งรู้ตัวเนี่ยก็ไปตรวจเลือดครับปรากฏว่าไม่ทันแล้วติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วครับทั้งที่เราเนี่ยซื่อสัตย์แล้วก็รักแฟนคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่มั่นใจนะยังไม่ได้วางแผนจะมีลูกหรือแต่งงานแล้วเนี่ยนะครับหมอแนะนำว่าทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กับแฟนนะครับควรใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะหรือถ้าจะไม่ใช้นะหมอแนะนำว่าจะต้องมีการเจาะเลือดตรวจเพื่อให้แสดงถึงความบริสุทธิ์ใจด้วยกันนะทุกสามเดือนนะจะได้มั่นใจนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่มีการติดเชื้อ เอช ไอ วี จริงๆนะครับการเจาะเลือดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องลำบากเลยนะแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันทำให้เหมือนกับไม่ไว้ใจกันนะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นการแสดงถึงเราเนี่ยรักคู่ของเรามากแค่ไหนด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะถ้ายังไม่ได้วางแผนจะมีบุตรให้ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งหรือถ้าไม่ได้ก็ต้องเจาะเลือดตรวจทุกสามเดือนนะครับในคู่ที่ยังไม่แต่งงานนะครับและคนไข้ในกลุ่มที่สามครับที่หมอเคยเจอนะครับคือคนไข้ที่ทานยาป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือว่ายา PrEP นั่นเองนะครับ พี อาร์ อี พี เป็นยาป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับถ้าเกิดทานได้ตรงเวลาแต่อย่างไรก็ตามนะครับการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่ทานยา พี อาร์ อี พี เนี่ยหมอยังแนะนำให้ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับถามว่ากรณีไหนบ้างนะครับที่กินยา PrEP แล้วเนี่ยยังสามารถติดเชื้อได้ เช่น การที่เราไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ในร่างกายมากๆ อันนี้ยาที่เราทานอยู่เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการต้าน เอช ไอ วี นะครับ หรือแบบที่สอง คือไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเชื้อ เอช ไอ วี แบบดื้อยาหรือแบบกลายพันธุ์ อันนี้ก็ทำให้ยาที่เราทานเนี่ยไม่สามารถจะป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้เช่นกันนะครับ ประสบการณ์หมอเนี่ยเคยเจอนะครับ คนไข้ที่เขามีแฟนเป็น เอช ไอ วี ตัวคนไข้ก็รู้นะว่าแฟนเป็น เอช ไอ วี แล้วก็เลือกจะทานยาเพรพและไม่ใช้ถุงอนามัยจนสุดท้ายครับ ตัวคนไข้ก็ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ดังนั้นการที่ทานยาเพรพแล้วก็ต้องใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะครับ จากข้อมูลที่หมอแชร์ไปนะครับ บอกว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กมัธยม เด็กมหาลัย คนวัยทำงานนะครับ ที่จะนำความรู้นี้ไปใช้ในการดูแลตัวเองนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เราเนี่ยติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ